สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่วัดป่าจักราช
ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาชมพระมหาเจดีย์สแตนเลสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ถ้าทุกคนอยากชมกันแล้ว ตามพวกเราไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ และตอนนี้พวกเราอยู่กันที่บริเวณหน้าทางเข้าพระมหาเจดีย์ ตามพวกเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
ในวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2555 ทางวัดได้จัดพิธียกยอดพระมหาเจดีย์ โดยมีขนาดความกว้าง 8 เมตร สูง 17.2 เมตร และสูงจากพื้นดิน 32 เมตร เป็นเจดีย์ที่มีความสูงและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนของตัวพระมหาเจดีย์ ทางด้านล่างจะมีจุดสำหรับสักการะ โดยการจุดธูป เทียน และกล่าวคำบูชาพระมหาเจดีย์ หลังจากนั้นสามารถขอพรได้ตามใจปรารถนาเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากวัดป่าจักราชแห่งนี้จะมีพระมหาเจดีย์สแตนเลสที่ใหญ่ที่สุดแล้ว บริเวณรอบๆองค์เจดีย์ที่เป็นทางเดิน ยังมีรูปปั้นพระอรหันตสาวก 80 องค์ ที่คล้ายกับละครบุพเพสันนิวาสอีกด้วยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณด้านล่างของตัวพระมหาเจดีย์ โดยจุดมุ่งหมายหลักของพระมหาเจดีย์เพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม ท่องเที่ยวในเชิงศิลปวัฒนธรรม ให้แก่นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ต่อไปเราก็ไปชมทางด้านบนของตัวพระมหาเจดีย์กันเลยค่ะ
เมื่อขึ้นมาถึงบริเวณด้านบนของตัวพระมหาเจดีย์ ให้เราทำการเดินเวียนซ้าย3รอบ และในแต่ละทิศของพระมหาเจดีย์จะมีระฆังแขวนอยู่ ซึ่งเราสามารถเคาะระฆังและอธิษฐานตามใจหวังได้ค่ะ เมื่อเดินมาถึงทางด้านทิศตะวันออกของพระมหาเจดีย์ จะพบกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ซึ่งมีท้าวทศรถ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุฬหก และท้าวเวสสุวรรณ เมื่อเดินชมรอบๆของตัวพระมหาเจดีย์เสร็จแล้ว งั้นพวกเราเข้าไปด้านในพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงบริเวณด้านในของตัวพระมหาเจดีย์ สิ่งแรกที่จะต้องทำคือกราบพระ3ครั้ง และหลังจากนั้นสามารถเดินชมความงดงามของภายในพระมหาเจดีย์ได้ตามอัธยาศัยค่ะ